สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn นะครับพบกับครูบอสเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครูบอสก็มาพร้อมกับความรู้ใหม่ๆนะครับที่มาแน่นเอียดแน่นเอียด ที่นักเรียนทุกคนเนี่ยพร้อมรับพร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ย พร้อมใช่ไหมดีมากวันนี้นะครับครูพูดเลยเรื่องไม่ยากนะถ้าตั้งใจเนี่ยสบายๆแต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนของเราขึ้นมาก่อนนะครับหนังสือเรียนภาษาไทยป .สาม เล่มที่หนึ่งนะครับของอักษรหยิบขึ้นมาเลยครับหยิบขึ้นมาเลยนะครับเล่มนี้ดีมากสรุปทุกอย่างละเอียดเข้าใจง่ายทุกประเด็นชัดเจนทุกประเด็นจริงๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับประเด็นที่ครูจะพูดต่อยอดจากอักษรหันหรือรอหันครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ครูจะพูดเรื่องการอ่านสะกดคำที่ใช้รอหัน แต่ครั้งนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยครูพูดคร่าวๆว่ารอหันเองเนี่ยแบ่งเป็นสองประเด็นครูขอทวนก่อนนะครับคือรอหันประเด็นแรกคือเมื่อเป็นรอหันไม่มีตัวสะกดตามเราก็จะออกเป็นรอหันไปเลยเช่นบันก็คือไม่อากาศตามด้วยนอนหนูใช่ไหมแม่กลแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีตัวมาต่อท้ายมันจะได้รับอิทธิพลจากตัวหลังมันจะได้รับอิทธิพลจากตัวหลังมันจะออกเสียงเป็นตัวสะกดของตัวถัดไปจะได้มาเช่นอัดอ่าเช่นอะไรครูขอยกตัวอย่างเช่นสรรพสินค้าใช่ไหมพอพานเป็นแม่กบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ครูสอนไปในครั้งที่แล้วนะครับ เรามาดูครับครั้งนี้เนี่ยครูจะขยายรายละเอียดให้มันกว้างขวางมากขึ้นและก็ยกตัวอย่างศัพท์มากขึ้นนะครับ ครูแบ่งเป็นประเด็นประเด็นนะครับเกี่ยวกับการอ่านสะกดคำที่ใช้รอหันเริ่มที่ประเด็นแรกครับเสียงรอหันอ่านออกเป็นอันนะครับตรงนี้คืออันแบบนี้ครับเดี๋ยวครูเขียนแบบนี้ดีกว่านะครับนักเรียนจะได้ไม่งงนะครับก็คือออกเป็นอันแบบนี้ เช่นอะไรนะครับเช่นกันถา กันนิกา หันษา มันคา กันสะ บรรพต คันหิต คันชิตนะครับคำที่ครูอยากจะย้ำนะแล้วถ้าใครจำได้จะเก่งมากเลยนะครับคือมักมันคามันคาเนี่ยบางครั้งเราจะเจอในรูปแบบของคำว่ามักนะครับเช่นทุกสมุทัยนิโรธมรรคมรรคตัวนี้เนี่ยแปลว่าทาง มรรคตัวนี้แปลว่าทางหรือบางครั้งเราจะเจออีกรูปหนึ่งคือมรรคแบบนี้ ก็แปลว่าทางหรือบางครั้งเราเจอเป็นมาราคะแบบนี้ ก็แปลว่าทางเช่นชนละมากคือทางน้ำสถลมากคือทางบกนะครับกันสะแปลว่าไอคำดอกจันครับคือบรรพตบรรพตแปลว่าภูเขาสองคำนี้ควรจำนะครับเป็นคำพื้นฐานที่ ใครหลายคนที่เรียนภาษาไทยควรรู้ศัพท์เหล่านี้นะครับสังเกตแบบแรกออกเป็นเสียงอะไรนะเสียงอันนะครับกันถาขออ่านพร้อมกันอีกรอบมีอะไรบ้างกันถากันนิกาหันษามันคากันสะ บรรพตคันหิตคันชิตโอเคนะครับธนะ ทันนะครับโอเค พอยแรกแบบเป็นอันแบบที่สองครับแบบที่สองเราดูแบบที่สองแบบที่สองครับรอหันออกเป็นเสียงอะนะครับออกเป็นเสียงอะ เมื่อมีพยัญชนะที่ตามมาไม่มีรูปสระกำกับสังเกตนะครับข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นมอม้าถอถุงสอสลาถอถุงพอพานไม่มีตัวสระกำกับ ก็ให้ออกเสียงตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวสะกดเช่นทำ ตัด ทัด อัด บับนะครับ ตรงนี้นะครับคำที่น่าสนใจคำว่าทัศทัศนะตรงนี้นะครับแปลว่าการมองเห็นนะ การมองเห็นนะครับ ส่วนอัฏฐะตรงนี้แปลว่าเนื้อความหรือความหมายนะครับคำที่นักเรียนควรทราบนะครับและรู้ความหมายเช่นอัฏฐะตรงนี้ นักเรียนควรทราบเลยเพราะเป็นคำพื้นฐานมากนะครับคำว่าทัศนะใครรู้นี่เก่งนะแปลว่าการมองเห็นเราจะเจอเช่นกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมจุลคือเล็กๆทัศนะคือมองเห็นเพราะฉะนั้นกล้องจุลทรรศน์คือกล้องที่ใช้มองเห็นสิ่งเล็กๆกล้องโทรทัศน์โทระแปลว่าไกลทัศนะคือการมองเห็นกล้องโทรทัศน์คือสิ่งที่ใช้มองเห็นในสิ่งที่มันทำไมครับไกลๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นมาว่าถ้ายิ่งรู้ศัพท์เยอะก็ยิ่งเข้าใจอะไรง่ายขึ้นนะครับต่อไป สามครับกรณีเช่นเดียวกับข้อที่สองแต่มีอีกคำหนึ่งตามมารอหันก็ยังคงออกเสียงอะนะครับออกเสียงอะพยัญชนะที่ตามหลังรอหันใช้เป็นตัวสะกดของพยางค์ที่ใช้รอหันและออกเสียงเป็นพยางค์เบาเชื่อมคำที่ตามมา สังเกตว่าคำเหล่านี้จะกลายเป็นตัวสะกดและก็มีการออกเสียงเชื่อมคำเป็นอะตรงกลางเช่นกรรมกรธรรมชาติพันนา สังเกตนะครับตัวสะกดจะตามพยัญชนะตัวหลังนะครับแล้วก็จะมีเสียงอะเนี่ยแทรกมาอยู่ตรงกลาง แทรกมาอยู่ตรงกลางเห็นแล้วนะไม่ยากนะครับไม่ยาก โอเคนะครูขอไปกรณีต่อไปเลยนะครับกรณีที่สี่ครับรอหันออกเสียงเป็นเสียงอะ เมื่อมีตัวพอพานตามมาตัวพอพานใช้เป็นตัวสะกดออกเป็นเสียงอับคือแม่กบนะครับเป็นแม่กบ ผสมกับสระอะเป็นเสียงเชื่อมกับพยางค์ที่ตามมาเช่นขับพธาตุ บัพพชาหรือบางคนอ่านเป็นบรรพชาก็ได้บัพพชิตหรือบรรพชิตก็ได้บัพพภาคสรรพนามสรรพคราชสรรพสามิต คำเหล่านี้นะครับถ้าเราเจอพอพานปุ๊บรู้เลยเป็นแม่กบแต่ในบางคำปัจจุบันก็อนุโลมเป็นแม่กลได้เช่นเราอาจจะบอกว่า บรรพชิตก็ได้หรือบัพพชิตก็ได้แต่จริงๆในอดีตเนี่ยเป็นบัพพชิตนะครับคำที่ควรทราบเช่นอะไรครับบรรพชา หรือบัพพชาบรรพชิตบัพพชิตสรรพนามนะครับ คำว่า บัพพชาหรือบรรพชาตัวนี้แปลว่าการบวชนะแต่บวชตรงนี้นะครับใช้กับสามเณรถ้าเป็นพระสงฆ์จะเรียกการบวชของพระสงฆ์ว่าอุปสมบทนะครับอีกคำที่น่าสนใจคือคำว่าสัพพคราช สัพพสัพพคราสคือปรากฏการณ์ที่สุริยุปราคาหมดดวงเนาะก็คือมันมีการบังกันทั้งดวงเลยเราจะเรียกว่าสุเราเรียกว่าสัพพคราสนะครับสัพพะนี่คือทั้งปวงโอเคนะ ต่อไปนะครับกรณีที่ห้านะครับ รอหันออกเป็นเสียงอะ ตัวพยัญชนะที่ตามหลังรอหันมีรูปสระกำกับอยู่ให้อ่านตัวพยัญชนะที่ตามรอหันเป็นตัวสะกดของพยางค์ที่มาข้างหน้าและเป็นพยัญชนะต้นผสมกับสระที่กำกับอยู่เป็นพยางค์ต่อไป สังเกตครับอันนี้จะมีความยากนิดนึงปกติเราจะเจอว่าพยัญชนะต่อท้ายเนี่ยมันเป็นตัวเดียวๆแต่อันเนี้ยมันไปประกอบกับสระเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยครับก็อ่านเป็นตัวสะกดด้วยและไอ้พยัญชนะตัวนั้นเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นพยางค์ถัดไปของสระตัวต่อไปด้วยเช่นกัตตุการก กัมมชวาทกัมมาธิการ กัมมาชีพครูขอดูตัวนี้นะครับคำนี้น่าสนใจคือกัมมชวาทกัมมชวาทตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับกัมมชวาท ถ้านักเรียนเจอวาตะนะครับจำไว้ว่าวาตะตัวนี้แปลว่าลม อาจจะนอกจากวาตะเช่นวายุเนี่ยก็แปลว่าลมวายโยเนี่ยก็แปลว่าลมพายุเนี่ยก็แปลว่าลมชะตัวนี้เนี่ยแปลว่าเกิดนะครับ กัมมชวาทเนี่ยแปลว่าลมที่เกิดขึ้นเวลาเบ่งคลอดบุตรเคยดูในคลิปไหมเวลาที่คนเป็นแม่เขาคลอดบุตรต้องเบ่งอื้ออะไรเงี้ยไอ้ลมที่เบ่งอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ยมันจะมีศัพท์ไฮโซไฮโซศัพท์สวยๆเนี่ยเรียกว่ากัมมชวาทนะครับหรือว่ากัมมาชีพนะครับกัตตุการกกัตตุการกพูดง่ายแปลว่าทำหน้าที่เป็นประธานหรือบทประธานคือผู้กระทำกริยาเนี่ยเราจะไม่เราจะอาจจะใช้ศัพท์สวยๆว่ากัตตุการกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ต่อไปหกครับ รอหันเนี่ยออกเป็นเสียงอันและมีเสียงระเชื่อมกันเชื่อมกับพยางค์ที่ตามมาด้วย นะอันนี้จะมีความน่าสนใจคือมีเสียงระแทรกตามมาด้วยเช่นพลดึก สารพรางพลดึกคืออุจจาระแข็งก้อนกลมเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นอุจจาระแข็งก้อนกลมๆเนี่ย คนโบราณจะมีชื่อเรียกแยกออกมาเรียกว่าพลดึกสารพางสัพพะนี่แปลว่าทั้งทั้งหมดองค์คือตัวนะสารพางคือทั้งตัวทั้งหมด อันนี้สุดท้ายนะครับ กรณีที่เจ็ดนะคือรอหันที่อ่านได้สองอย่างเช่นภรรยาสรรเสริญ เช่นเราอ่านเป็นพัญญาก็ได้ ภรรยาก็ได้สรรเสริญก็ได้สรรเสริญก็ได้เพราะฉะนั้นมันมีเจ็ดข้อครูขอย้อนนิดนึงทวนนิดนึงนะทวนนิดนึงนะเพราะฉะนั้นขอทวนอีกรอบเพราะฉะนั้นรอหันของเราอาจจะเป็นกรณีแรกนะครับก็คือถ้ามันไม่มีอะไรมากำกับต่อท้ายออกเป็นเสียงอะไรเอ่ยเสียงดังๆตอบเป็นเสียงอันอันนี้กรณีแรกกรณีที่สองนะครับคือรอหันนะครับ ออกเป็นเสียงอะแต่ถ้ามีรูปตัวสะกดเป็นตามมาก็ออกเป็นเสียงตัวสะกดตามตัวหลังอันนี้แบบที่สอง สามนะครับในกรณีที่เป็นมอม้าก็ให้ออกแทรกอะตรงกลางเช่นกรรมกรธรรมชาติพันนา กรณีที่สี่ รอหันออกเสียงอะตามด้วยพอพานให้ออกเป็นอับอับอับเป็นต้นแต่บางครั้งออกเป็นเสียงอันได้ตัวอย่างเช่นขับพับธาตุบัพพชาบรรพชาบัพพชิตบรรพชิตบัพพภาคสรรพนามสรรพคราชสรรพสามิต ต่อไปห้านะครับรอหันออกเป็นเสียงอะ ตัวพยัญชนะที่ตามหลังรอหันมีรูปสระกำกับอยู่ให้อ่านตัวพยัญชนะที่ตามรอหันเป็นตัวสะกดของพยางค์ที่อยู่ข้างหน้าก็คือถ้าสมมุติเนี่ยมันตามสระก็ต้องออกเอาตัวนั้นเนี่ยมาเป็นพยัญชนะต้นของคำต่อไปด้วยตัวอย่างเช่นกัตตุการก กัมมัชวาท กัมมาธิการกัมมาชีพนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เราเพิ่งเรียนกันไปเลย รอหันออกเสียงเป็นอันถ้ามีรอเรือสะกดให้ออกเสียงระเช่นพันละดึก สันละพาง สุดท้ายนะครับรอหันที่อ่านได้สองอย่างเช่นพัญญา ภรรยา สรรเสริญสรรเสริญ เป็นไงครับนักเรียนนักเรียนจะเห็นแล้วว่า ในเรื่องของรอหันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากซึ่งครูก็พูดมาหลายรอบแล้วว่าถ้าเราพูดง่ายๆก่อนนะไม่ลงรายละเอียดแบบครั้งนี้รอหันก็คือคำที่ออกเสียงถ้าไม่มีตัวสะกดต่อท้ายก็เป็นอัน แต่ถ้ามีตัวสะกดต่อท้ายก็เปลี่ยนไปตามตัวสะกดตัวอื่นซึ่งอักษรหันตรงนี้จำได้ไหมครับว่าเราบอกแล้วว่ามันไม่ได้มีแค่แบบนี้อย่างเดียวในอดีตนอกจากรอหันอาจจะมีนอหันในอดีตแต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียงรอหันอย่างเดียวครูก็พูดเพิ่มอีกที่เราเรียนกันไปแล้วรอหันตรงนี้ส่วนใหญ่พบในสองภาษานะครับหนึ่งคือภาษาสันสกฤต คือภาษาหนึ่งในอินเดียสองคือภาษาเขมรนะครับปัจจุบันคือภาษากัมพูชาถูกต้องไหมครับแล้วเราก็จะมีหลักเกณฑ์ย่อยๆอย่างวันนี้ที่เราเรียนกันคือหลักเกณฑ์ย่อยๆที่เราเห็นนะเช่นบัพพชาบรรพชาครูมั่นใจหลายคนคงเพิ่งรู้ว่าคำนี้อ่านได้สองแบบจริงๆอ่านได้สองแบบนะถูกทั้งคู่เลยอ่านว่าบัพพชาก็ได้บรรพชาก็ได้อ่านว่าพัญญาภรรยาก็ได้อ่านว่าสรรเสริญหรือสรรเสริญก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นที่คุยไปตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรารู้หลักรู้เกณฑ์และทบทวนบ่อยๆใครที่ยังไม่เข้าใจประเด็นเหล่านี้นักเรียนทุกคนก็สามารถทบทวนบทเรียนของเราได้นะครับที่หนังสือเรียนเล่มไหนเอ่ย เก่งมากครับหนังสือเรียนภาษาไทยป .สาม เล่มที่หนึ่งของอักษรยิ่งทบทวนก็ยิ่งเก่งอย่างแน่นอนวันนี้หลายคนเสียงดังฟังชัดตอบดีตอบครบทุกประเด็นที่ครูต้องการคำตอบเหล่านั้นนักเรียนก็ช่วยกันน่ารักมากนะครับรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ดีจริงๆนะครับก็พบกันคาบเรียนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education